คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC นะครับวันนี้ก็ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับจากช่องจำนอง พาม่วนนะครับวันนี้ก็จะพา FC ทุกคนทุกท่านนะครับพาพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับ ไปตามต่อนะครับสำหรับคนโคราชนะครับคนโคราชนะครับเนาะ นะงวดที่แล้วนะครับนะก็ผ่านนะครับผ่านคนเดียวผ่านผู้เดียวนะครับเนาะหลายๆเซียนนะครับเนาะนะก็ผ่านนะครับคนโคราชกับเซียนอุดร นะพลาดนะครับเซียนอุดรพลาดนะครับทุกเที่ยวเซียนอุดรเข้านะครับนะงวดนี้นะครับเป็นเซียนคนโคราชนะครับเข้านะครับเนาะนะวันนี้ก็มาตามต่อนะครับวันที่18ตุลา67นะครับสำหรับ คนโคราชเด้อนะครับเนี่ยงวดนี้นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับวันพรุ่งนี้เด้อวันพรุ่งนี้นะครับนะ สองทุ่มครึ่งนะครับเอาไปจัดกันนะครับเนาะเลขวิ่งก็มีเด่น1 2 3นะครับเนาะนะครับ1 2 3นะครับ นี่ครับงวดที่แล้วนะครับ FC นี่ครับเนาะ ของคนโคราชนะครับ นี่ครับเข้า00ตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่ มีคนเดียวคนแรกนะครับที่เข้า00นี่แหละนะครับ FC นะครับนี่นะครับก็ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับเซียนคนโคราชนะครับเนาะนะก็ให้เข้า00ไปนะครับวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับเนาะเนี่ยมาตามกันต่อเลยนะครับนี่คนโคราชนะครับเนาะเข้า00นะครับเนาะเป็นประวัติศาสตร์เลย <laughs> ให้00ออก00นี่นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะครับคนโคราชจะได้ตัวไหนกันเนาะ นะครับ คนโคราชได้ตัวไหนพี่น้อง นะคนโคราชจะให้ตัวไหนวันนี้นะครับ1 2 3นะครับเนาะ อ่ะก็มาดูกันมาจับคู่กันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลา นะก็มีอยู่ตัวไหนกันบ้างนะครับ82 92 02 12แล้วก็42นะครับ FC นะครับ83 03 93 13แล้วก็43 15นะครับ16 17นะครับ นะ ก็ ใช้วิจารณญาณเด้อนะครับ FC นะครับ งวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็เราก็บ่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเข้าบ่นะครับเนาะ นะครับ เราไม่สามารถรู้ได้ว่างวดนี้มันจะเข้าบอนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับเนาะเมื่อวานเนี่ยเข้านะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับเมื่อวานเป็นวันพุธนะครับก็เข้าไปที่00นะครับสลับของคนโคราชเนาะ เข้าไปที่00วันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับตามกันต่อเพื่อเอาไปจัดซื้อกันในวันพรุ่งนี้เด้อนะครับวันที่13วันศุกร์นะครับวันที่13 2 ทุ่มครึ่ง นะครับเราก็เอาไปตามกันนะครับเราไปตามกันต่อกับคนโคราชกันนะครับเนาะ นะก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับก็ นะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับนะจะเน้นย้ำไว้ตลอดนะครับว่าสูตรนะครับทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ มีเข้ามีหลุดนะครับอย่าประมาทนะครับเนาะเพราะว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะ นะสำหรับ แนวทางนะครับเนาะ วันนี้ก็คนโคราชให้83 82นะครับ02 43แล้วก็17นะครับมีอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ นะคนโคราชนะครับเนาะ ให้อยู่6คู่คือกันนะครับ6คู่คือกันนะครับเนาะ นะก็นะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะนี่เซียนชอบ82 02 83 03แล้วก็43 17นะครับมันออกได้หมดทุกตัวนะครับเนาะถ้าสูตรมันไม่ผิดนะครับ นะถ้าสูตรมันไม่ผิดนะมันออกได้หมดทุกตัวนะครับเนาะ ไม่เราก็ ชอบนะครับชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับเนาะนี่82 92 02 12แล้วก็42 83 03 93 13 43นะครับ15 16แล้วก็17นะครับเนาะนะก็ชอบก็จัดนะครับเนาะ FC นะ กลับด้วยเด้อนะครับเนาะกลับด้วยนะครับบนล่างนะครับก็กลับให้ด้วยนะครับเนาะ FC นะครับนะก็นี่ตามเซียนนะครับเซียนชอบก็ เซียนวงกลมไว้นะครับเนาะเนี่ยตัวเด่นนะครับเนาะ นะครับเซียนก็วงกลมไปให้นะครับเนาะมี82 02 83 03แล้วก็43 17นะครับเนาะที่เซียนชอบนะครับนะมันอาจจะไม่ออกตัวที่เซียนชอบก็ได้นะครับ FC นะครับเนาะ นะมันอาจจะออกตัวที่เราไม่ได้วงกลมก็ได้นะครับเนาะ นะก็ให้พิจารณานะครับให้พิจารณาก่อนนะครับก่อนที่จะไป ลงทุนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความเสี่ยงเบิดนะครับการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวฮานอยก็ตามนะครับเนาะมีความเสี่ยงเบิดนะครับเพราะว่า คนออกอยู่ที่บางกอกนี่แหละนะครับเนาะแต่คนบอกอยู่ที่บ้านนอกคุณนะครับเนาะบ่มีผู้ใดหู้ได้เลยนะครับว่าซีออกได้จังใดนะครับเนาะนะเซียนก็อยู่โคราชพุ่นนะครับเนาะ นะผู้ที่ออกอยู่ที่บางกอกเลยนะครับทางกทมนะครับเนาะ ก็ไม่มีใครสามารถเรารู้ได้ว่าจะออกตัวไหนนะครับเนาะนะก็ให้พิจารณานะครับเนาะวันนี้ก็เซียนก็ให้ไว้1 2 3นะครับเลขเด่นนะครับเนาะนะครับถ้าใครมีเลขดีเลขเด็ดก็เอามาจับคู่ของเซียนนะครับเนาะถ้ามีตัวเดียวก็มาจับนี่เลยแหละครับเนาะถ้าได้เลข8มาก็มาจับ18 28 38แค่นี้ก็จบนะครับ FC นะครับเนาะเราก็ไม่ได้ลงทุนหลายนะครับเนาะนะที่เราได้จากเลข เซียนที่ว่าเลขแม่นๆนะได้เลขแม่นมานะครับเนาะนะเราก็เอาไปจัดซื้อเลยนะครับอาจจะได้มีเสียงดังๆจักหน่อยเด้อนะครับเนาะเสียงกระเจ้าเฮ็ดงานนะครับเนาะเสียงกระเจ้าเฮ็ดงานนะครับจากกระเจ้าเคาะอหย่างปงลงปงเร่งนะครับเนาะ นะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะ นะก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับ FC ถ้าจะยินเสียงดังจักหน่อยนะครับเนาะ นะก็ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเนาะก็มา ตามให้แล้วนะครับสำหรับลาวพัฒนาคนโคราชนะครับเนาะ18 ตุลานะครับเด่น 1 2 3 นะครับจับคู่ 8 2 9 2 0 2 1 2 4 2 8 3 0 3 9 3 1 3 แล้วก็ 4 3 1 5 1 6 1 7 นะครับเนาะ นะก็ให้พิจารณานะครับวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการเที่ยงแท้นะครับเนาะนะครับเพราะว่านะ เราว่าแม่นคนออกนะครับเนาะเราก็คนให้ก็ไม่รู้ด้วยนะครับบ่ฮู้เลยนะครับว่าสิออกตัวใดนะครับเนาะ นะก็พิจารณาเอานะครับนะวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะวันศุกร์นี้คือวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ สองทุ่มครึ่ง นะครับ สองทุ่มครึ่ง เอาไปจัดเอาไปซื้อกันนะครับเนาะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับเนาะทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะขอให้ถูก3ตัวขอให้ถูก2ตัวบน2ตัวล่างนะครับเพราะเซียนไม่ได้ให้3ตัวเลยสักคนนะครับเนาะนะครับ นะจะมีผู้ใดเนาะให้มั่งนะครับเนาะแต่ว่า ยังไม่ทันเห็นใครให้3ตัวนะครับเนาะนะอาจจะมีก็ได้นะครับเนาะ อันนี้ก็ขอให้ FC นะครับชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะฝากติดตามมาด้วยนะครับช่องจำนอง พาม่วนนะครับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีเด้อนะครับวันพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับเฮงๆปังๆกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ